เปิดเทอมใหม่ เช้าที่มีบรรยากาศ สดชื่นและอบอุ่น โรงเรียนสมุทรปราการ ส.ป.ลูกชาวฟ้าเหลือง หน้าประตูโรงเรียน คุณครูสมจิตยืนตรวจระเบียบชุดนักเรียนด้วยความเอ็นดู
มีนาวันนี้เธอกินปลาทูหรือปลาทองล่ะ
กินปลาทองชุบแป้งทอด เมนูโปรด ฮ่าฮา
ด้านในสนามหน้าโรงเรียน นักเรียนแมวกำลังวิ่งเล่น สนุกสนาน หัวเราะกันเสียงดัง ลีโอทักทายเพื่อนด้วยดันกำปั้นเบาๆ อย่างเท่ เสียงกระดิ่งเตรียมเข้าแถว เข้าแถวหน้าเสาธงชาติไทยที่ตั้งเด่นกลางสนาม นักเรียนแมวเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ
ขอเชิญนักเรียนเข้าไปในห้องเรียน ขอให้มีวันที่สวยงาม
ลีโอหันไปมองกระโปรงมีนาที่ปลิวรับลมเช้า ไม่ใช่แค่ธงชาติที่ปลิว กระโปรงมีนาก็ด้วย ผมหลงแล้วครับผม
พูดอะไรนะ ลีโออย่ากวนดี
เปิดหนังสือหน้า สิบสอง เลยจ้ะ นักเรียน มีข้อความเขียนว่า เทอมนี้จะตั้งใจเรียน และจะตั้งใจมองเธอมีนาแสนสวย